สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านปันปันล้อซิ่งรถเข้าไร่เข้าสวนจังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้มีนำเสนอเจ้า Nissan Frontier ปี ศูนย์สี่อ่ะมาดูเรื่องสีกันเลยพี่ นี่นะคะ สีอ่า สีมีริ้วรอยตามการใช้งานนะคะ สีโดยรวมอ่ะนี่นะ ถามว่าก็ยังโอเคอยู่นะคะพี่นี่ มันมีริ้วรอยอย่างเงี้ยพี่เห็นนะตามการใช้งานเนาะ สีมีริ้วรอยตามการใช้งาน อ่านี่นะคะ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะคะนี่กระบะท้ายมีแม็กไลเนอร์ให้นะคะพี่อ่านี่กระบะท้ายมีแม็กไลเนอร์ให้นี่ นี่นะคะนี่เรื่องสี
ยางดีนะครับ
ยางดีสภาพยางดีนะคะนี่
แม็กยางดี
นี่นะคะอ่า นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยค่ะพี่มาดูภายในเจ้ารถคันนี้กันก่อนเลยค่ะพี่ อ่า ภายในถือว่าสมบูรณ์แบบเนาะอ่าถือว่าสวยเลยนะภายในถือว่าสวยพวงมาลัย power แอร์เย็นนะคะ รถคันนี้พวงมาลัย power แอร์เย็นอ่า นี่นะ อืม มาดูเรื่องเครื่องกันเลยค่ะพี่ เป็นเครื่อง TD ยี่สิบเจ็ดนะคะนี่ ระบบน้ำปกติกันไปเลยนะคะพี่นี่ระบบน้ำปกติกันไปเลย ไอไม่มีพ่นนะคะพี่คันนี้ไอไม่มีพ่น เป็นเครื่อง TD ยี่สิบเจ็ดนะคะ
ปิดฝาโปรงกันปะ
อ่านี่นะคะ
ครับคานเทิร์น
เพจเปิดคานยังอยู่นะคะนี่
เดิม
สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงนะคะ นี่นะคะอ่า เจ้า Nissan Frontier คันนี้ปี ศูนย์สี่ นะคะภาษี หกหก นะคะพี่อ่าภาษียังไม่ขาดเกินนะคะภาษี หกหก นะคะดูรถได้จังหวัดอ่างทองนะคะในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทสนใจโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า สี่ สาม ร้านปันปันล้อซิ่งรถเข้าไร่เข้าสวนจังหวัดอ่างทองค่ะ